กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกฐานเนาะที่เขามาหับส้ม ซ่องน้องคำน้ำโซกยามสวยๆพี่น้องเอ้ยเห็ดกินแม่ใหญ่จืดเห็ดหยังเนาะ พ่อใหญ่จ่อยกับแม่ใหญ่จืดเห็ดหยังเพียงกันกึกๆอยู่ขึ้นไปเบิ่งก่อน พ่อใหญ่จ่อยตามอีกอย่างนะ
ตำข้าวคั่ว สิก้อยปลา
อืม ทำกับขัว
สบายดี
สบายดีพี่
น้องเอ้ยเดี๋ยวตำข้าวคั่วสิก้อยปลาได้เนี่ยนะ
แม่ใหญ่จืดมาทางนี้
อืม
สบายดีพี่น้องกำลังคั่วปลา
อ่าเห็ดสอยกันพี่น้องเอ้ย
ลอยกัน
ร้านหน่อยก็สองคนนั่งถากิน
น้องน้อยก็หากิน
ถ้ากินกับประทัดได้กินง่ายดอกไม่ใหญ่ที่ต้องมา
สบายดีปะลุงไหมไว้
ลุง
อืม อันนี้ สบายดีปะลุงบ่ นางหิวนม ป้ายังใหญ่
ปลาจีนอันนี้นะ
ปลาจีนปลาเรียกกันแหละ
นี่ปลาจีนนี่
อืม
ปลาจีน ภาษาลาวเรียกปลาจีนแต่ภาษาไทยจะเรียกปลาหยัง
คือการบ่จัก ยามเพิ่นเอิ้นคือกันนั่นแหละเนาะเฮาก็บ่จัก เอาไว้ปิ้งให้ร้านรถยาย ยายเจ้เพิ่นสิคั่วปลามีโน่สงสัยสิเป็นฝีมือเพิ่นเองหั้นแหละเนาะ
โอ้ยมีดก็ได้
<laughs> อืมแม่ใหญ่เด้อ อย่าสอนแม่ใหญ่ลูกไปหลังพุ อืม
เออพอได้บ่ลูก ใครได้ลูก พอได้เออพออันเลยจ้าบ่
เออ
พอได้แล้วพอได้แล้วพุ่น
เห็นพ่อเพิ่นได้บ่จ้า
แม่น อืมเมื่อคืนนี่นอนนะไผเมื่อคืนนี่
อืมพอตึกได้บ่ลูก อืม
ใส่ปุ๊กเนี่ยเนาะเฮ้ย
เออ
ตึกได้ก็ใส่ลูก
ปรุงนั่นแหละปรุงอันอันอื่นฮะสิควงพริกใส่
อืม
อืมพอร้อยได้มาก
อืม เฮาก็บ่ได้กินนั่นลาบถึงเลยเนาะยาย เจ้าเสร็จลาบหรือเสร็จหยังนี่
แม่สิก้อยกิน
แม่นเฮาบ่ได้กินก้อยถึงเลย
แม่สิจุ่มน้ำร้อนสักก่อนแม่จังสิลวก
แม่
จังสิก้อย
ยายจืนเพิ่นเฮ็ดคักพี่น้องเอ้ยแค่ว่าเท่าก็จนสุก
เห็ดหลายถ้าพ่อคนก็บ่มี
จักเพิ่นมีไผอยู่เนาะ
เห็ดเอาตัวหนึ่ง
ไผก็บ่อยู่มีแต่อยู่แต่พ่อใหญ่จ้อยกับแม่ใหญ่จื้นแล้วก็หลานน้อยสองคน
เกี่ยวมา
เฮ็ดหยังน่ะ ฮะ บ่เนย นอนนำปลาลุงบ่เมื่อคืนนี่ฮะ แล้วบ่ได้หายบ่
แม่เอ้ยเอิ้นแม่นั่น เป็นหายแม่แม่เป็นโอ้แมวเด้อแมวจอ
<laughs> เป็นย้านแมวบ่
นี่รับ
เออ แสงแดดก็แห้งแห้งมื้อนี้สงสัยสิได้หาซักผ้าก่อนมื้อนี้เนาะ แดดแห้งนะแม่
ผมน้อยนะเอาตบให้แม่นะเด้อ
โดยเดี๋ยวสิซักให้เด้อ
ตู้แม่เอาลงไปนอนวัดนะ
แม่น ปลาจีนสงสัย ปลาในพายเพิ่นน่ะบ่จักเนาะ อืมปลาในพายน่ะอร่อย
น้องหนาเสียงอันนี้
อ๋อท้องเถียงอาเนย อาเนยมื้อหาหญ้าเพิ่นเมื่อวาน
ร้อยไปด้วย ลอยเราเอาแล้วก็เขา
มาไปหาเฮ็ดกับแม่จื้นบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
ไปโป้งหมอดูไปโป้งหมอเลยเอาปลาไปปิ้งให้ร้านเลยนี่ คือไว้จ้ำน้ำต้มป้อนบ่
แม่น จะมาป่นป้อนนั่งปิ้งนั่งกินดุอยู่
เออ
พอได้แล้วพอได้เบิ่งเด้อแม่
ขันน้ำต้มนั้น
พอได้บ่ลูก
ขันน้ำต้มนั้นร้อยซอบ ขั้นตอนนั้นร้อยโบกโบกลิ้นเนาะ อืม
<laughs> เออมีแต่เออกับมือ โดยเด้อ ลงหวาดบ่อยเลยลงหวาดบ่มาเช้านี้
โอ้มันสิลำบาก
อืม
ระยะได้บ่เด้อ
น้องตาลมาพี่น้อง ตัดหญ้าให้งัวบ่พอ
อืมได้ได้
อ๋อแล้วแล้ว
แต่โพดเต็มบ่ได้เลยนะ
เฮาได้ยินเสียงวุ่นๆอยู่เนาะจักเพิ่นเฮ็ดหยังในทุ่งนาเพิ่นว่ารถเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย รถมาเกี่ยวข้าว ข้าวหน้าหว่านเพิ่นนั่นแหละเนาะข้าวหน้าป้าข้าวหน้าหว่านเพิ่นมันเกี่ยวยากคือสิแม่น หรือแนวใด ป้าเราก็บ่เคยเห็นจักเทื่อครั้งแรกของปีได้ได้มาเห็นนี่ โพดโพเนาะ ป้าบ่เคยเห็นจักเทื่อ หาก็สิมาเห็นพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้ยินแต่สื่อแต่กี้กะบัดมาฮอดเพราะว่า อยู่กับเห็นกับตาเลยอยู่ทุ่งนาต้นหนาน แม่ใหญ่จื้นเฮ็ดหยังอันนี้เนาะเห็นแล้วแล้วยายอันน่ะปลาเจ้าน่ะ
โอ้ยเห็ดแจ่วลูกเอ้ย
ปลา อันนี้ อันนี้แจ่วอืม แจ่วแม่ใหญ่จื้น
โอ้ยแม่ก็ลืมใส่ แต่พ่อซี่มันยักคือซื่อๆอยู่แท้
อันนี้แจ่วเพิ่นเฮ็ด ปลาเด้
ป้าก็ยังบ่ทันแล้วเด้อ
ปลาเพิ่นยังสิปรุงอยู่เนาะ ใส่กระขัวลงแก้ข้าว
ผักแล้วล่ะค่ะมักใส่มะนาวใส่เกลือพี่น้องเอ้ย
แม่นเฮาบ่ได้ให้เบิ่งซ้ำหม้องใดนี่เนาะเฮาก็ยังคาจี้หมักพริก
อ่าปั้นน้ำออก มักขลุ่นข้าวคั่วใส่
ปลานี่คือว่าสุกเลยเนาะยายเจ้าเอาลวกเนาะ
อืม
เอาลวกแล้วก็
ลวกน้ำห้อนเลย
ก็มาคั่นส้มอีก
จุ่มกาจุ่มปาบโลดพี่น้องว่าน้ำพดดวกๆแล้วก็จุ่มลงจุ่มลง
แม่นแม่น
นั่งค่ำกับย่างหันย่างนี่ไม่ใหญ่จื้นกับบ่โตแล้ว
เฮ็ดก่อนเลยบ่
คนอยากขี้เข่า
แม่น เพิ่นคือว่าแหละมาแต่ป่ากับเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวเช้าซ้ำพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้กินจักเม็ดจักโมงเลย
ประมาณสิบแล้วบ่จัก
โอ้ ก็พอดีแล้วซ้ำนี่ พอดีกินข้าวมื้อละคาบสองคาบพอดีไม่ใหญ่จื้นก็ได้
อืม
เอาเตียง
นี่เฮาก็สิแล้วแหละเนาะเฮาก็สิได้ลงกินข้าวหลายลูกหลานก็อยู่ตารางบ่ เอาปรุงรสลงกัน ใส่ส้มมักนาวน้อย ก็สิไปเบิ่งต้มกับพี่น้องเอ้ย เฮาต้มไว้เป็นอะไรมันสุกหรือยัง ป้าอกอก อกอกอยู่ อันนี้ต้มอันเศษกระดูกอัน กระดูกที่เฮาแสะเอาไปเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อย อืมพอดีแม่เอ้ย
ดีป่ะ
แม่น พอดีสมพอดีแซ่บ
<coughs>
แล้วเลยเนาะเฮาก็จะได้แต่งออกไปกินกับพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแห้งจักหน่อยแม่ใหญ่จื้นสิหายได้นี่หิวข้าวนี่
เร็วเร็วเร็ว
อืม แต่งให้หลานสาวอันลูกสาวเพิ่นมาจักหน่อย อันนี้คือก้อยปลา มากินนำกันเด้อ
บ่แม่นก้อยแม่บ่แม่นก้อยแม่ยายจื้นเห็ดจ้ำกิน
จำปาบ่
อืม
มาเด้อพี่น้องห่อกับผักกระโดนหรือว่าผัก ผักนางเลิศผักอัน ผักกกผักคูเสือเนาะมากินนำกันเด้อแซ่บๆ
เบิ่งสิปรุงเอาต้มบาน
แม่น ป้าก็เอามาแต่บ้านหญ้าเนย เพิ่นเอามา ปลาจีนเนาะยาย
มันกะกะมันนี่ได้อัน
อืม เศษกลางมัน พี่แล้วเอาไปเสะแคะกิน มันหอนมาจ้ะ
เราจะขึ้นมาเอาใหม่ร้อยเอ้ยฮ้อน
แม่นปะ มื้อนี้อากาศดีดีฮ้อนฮ้อนแดดพอดีเลยกับให้ทางมันแห้งเนาะ ไปมาจั่งสิได้สะดวกสบาย เพิ่นเกี่ยว เพิ่นเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าว เฮาหาก็สิเห็นปีนี้นะครั้งแรก เฮาได้ยินแต่เฮาเคยเบิ่งแต่ในโทรศัพท์แต่กี้กะ เฮาหาก็สิได้เห็น รถเพิ่นมาเกี่ยวข้าวให้ ฝนกับยาตกแล้วคือสิเบิดฝนแหละเนาะ
มาหามาซื้อข้าว
พี่น้องฮะก็สมมาพาควรเฮาสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อไปหากินข้าวกันพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง